Minecraft vs ชีวิตจริง อันไหนจะดีกว่ากันไปดูกันเลย น้ำ เห็นไหมครับ มาจะโดดน้ำให้ดูนะทุกคนนะเห็นไหมไม่สูงหรอกนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในชีวิตจริง อุ้ยผมจะปีน ไปสูงแล้วจากนั้นผมจะโดดน้ำ ที่สูงที่สุดให้ดูเลยนะครับ คนเพียบเลย คอยดูนะผมโดดได้จริง โอ้บรรยากาศวิวดีมากทุกคน มา พร้อมแล้ว3 2 1ไปแล้ว ชุ่มฉ่ำเลยกู เยี่ยวลงไปแล้ว ชุ่มฉ่ำเลยกูว่าสุดยอดไปเลยครับ โอ้โหทำได้ ประตู เห็นไหมครับ ลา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 ประตูโง่ๆทุบแม่งเลย พัง วางคืนไว้นะ ไม่วางคืนหรอก ในชีวิตจริง เนี่ย อะไรก็อะไรของมันน่ะ กูเห็นมึงนะว่ามึงจะทำอะไร มันจะทำอะไรนี่เตะแมงไป เอาสมมติสิหนีไปใส่ สมมติสิหนีไปใส่ฮะ มึงสิไปใส่ ทินที เห็นไหมครับ น่าดูนี่นะเดี๋ยวผมจะมาเล่นทีนี้ดู จุดแม่งเลย ปังแอะ อ้าวคนหาย นี่คือทีนทีนะครับ
This is our bomb,
ผมจะมาจุดทีน ทีดูมันไม่ใช่
and it is made out of black powder,
ทีนทีหรอกมันเป็นกระโพกมาก
duct tape, and a toilet paper roll,
ครับมันก็ดี ลักษณะดีเลย
and a wick.
ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าแล้ว
And we are going to put it
ผมอยากจะลองจุดมันดูแคบแย่แล้ว
in this toaster oven.
เราไปดูกัน
It's an old one that we don't need anymore.
โอเคนี่ก็เป็นไมโครเวฟ
We're going to duct tape it closed, and we're going to see what happens.
ห้างนะผม ก็จะลองทดสอบเลยนะ เอาใส่ไปใส่ไปมึงเฮ็ดดีๆเด็ดจุดแล้วจุดแล้วจุดแล้วไปถอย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  ไปเฮ้า ไป โอ้โหสุดยอดไปเลย โอ้โหกระโพกไม่ใช่แล้วมันทีนทีชัดๆโอ้โห สุดยอดไปเลยว้า นี่ไหมครับ มา ขุดได้วางได้ ขุดได้ วางได้ฮ่าฮ่ากูคืองัว ในชีวิตจริง โอ้นี่คือน้องวัวผม โอ้ มอ อะไรมองหน้ากูทำไม เหมือนมึงมีเรื่องกับกูอะ ไงฮะยังไง หมอ อะไรของมึง หมอ อะไร ไก่ เห็นไหมครับ ปอกปอก ไก่น่ารักดีแฮะ เฮ้ยเดี๋ยวไก่เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันหมุนรอบตัวได้ ในชีวิตจริง กระปอกกระปอกเอ้ย ไอ้เหยื่อกู ปอกปอก โอ้โหไก่กูมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอแต่เสียงมันโคตรน่ารำคาญ กูเกิดมาเลี้ยงไก่น้ำหอกเลยวะ ไอชิบหายโฆษณา ปอกปอกกระจก ไหนไหมครับ นี่ผมทุบกระจกได้เห็นไหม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  นี่หมัดผมนี่แหละแข็งแกร่งสุดแล้วในโลกเนี่ย เป็นไงไม่บาดด้วย ในชีวิตจริง มันคือกระจกครับ หนามาก ป้งป้ง เป็นไงมึงอยากเจอไม้เบสบอลกูหรือเปล่าไปดิไอ้เหี้ย มึงก็ด้วยมึงอีกมึงด้วยทุบแม่ง ทุบแม่ง ทุบแม่งแตกเลยสัตว์ ทุบแม่งแตก แตกไปดิแตกไปดิ แตกไปดิซื้อมา อือ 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 ลงไปแตกแม่งให้หมดเลย
Swear to God, shut the fuck up.
โอ้โห มานี่ก็ตามมึงแล้วไป ทุบแม่งทุบแม่ง สะใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เป็นไง โอ้โหสุดแล้ว นี่คือที่มาที่ไปของคำว่านักเลงบันได เห็นไหมครับ ไม้ผมจะไต่บันไดไปกระโดดน้ำให้ดูนะ นี่ปีนง่ายมากไม่ต้องใช้มือเลย แค่เอาตัวเลื่อนขึ้นในชีวิตจริง เอาละขึ้นไปดีนี่นะ ไปได้ไปทางโน้น ปีนดีๆปีนดีๆ มาละลาบชิวชิว นี่เดี๋ยวมันโยกเยกโยกเยกวะ ชีวิตกับเรา ไปเร็ว กูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ทำไมมันโอ้กูเกือบไล่แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้สักวันกูไหมเนี่ยไม่เคยตกบันไดสัตว์ ขึ้นไปได้แล้วเย้ มึงหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ บล็อกหินไหนไหมครับ นี่คือบล็อกหิน นี่ผมจะสร้างไงดูจะวางให้ดู นี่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 สร้างบ้านนะทุกคนเอาไว้สร้างบ้านนี้ แบบเนี้ย เป็นไง ในชีวิตจริง ขุดวางปัก ขุดไว้เหมือนเดิม ใส่ปูนแล้วก็วาง นี่ก็รีบๆเหมือนเดิม กับ ได้เงินเดือนแล้วแหละ อีกไม่นานก็จะสิ้นเดือนแล้ว นี่ทำงานเรา นี่แน่นี่แน่ แต่ไว้เงียบเงียบ ซึ่งทำง่ายเหลือเกิน ต้นไม้ ไม่ครับ แล้วผมจะตัดไม้ให้ดูนะทุกคนเนี่ยนั่นเห็นไหมเห็นไหมผมตัดไม้ได้เห็นไหมว่าผมมีขวานเพชร นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง ฮะ เป็นไง easy ปะล่ะ ในชีวิตจริง โอ้โหพี่ครับ โอ้โห นี่นี่นี่มันต้องเฮ็ดตั้งซี่นี่บันไดอาจารย์ งั้นตัดใหม่ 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 งั้นตัดใหม่เป็นไหนเป็นไหนอาจารย์ งั้น เฮ้ย เฮ้ยยังไงครับเนี่ย นี่ต้นหนึ่งได้แล้ว มาแอนนั่นน่ะแอนนั่นน่ะแอน แอน ไว้เหมือนเดิมเฮ้า ตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง แอน โอ้ โหคุณครับ ทำไมบ่ใส่มือตัดเองอะครับ ใส่อันนี้ละง่ายดีเว้ย แงน โอ้ตัดไม้ภาษาหอกนี่มัน แงน แงนแงนเอายังมาพ่อยังมาพ่อ ยังมาพ่ออีกแงน แงน ผู้ ในไม้ครับ ผมจะมาจุดพลุให้ดูนะทุกคน นี่ขึ้นไปแล้วปัง ในชีวิตจริง มา นี่คือพลุครับผมทุกคนวันนี้ผมก็จะมาจุดพลุให้ดูนะ นี่ก็เป็นตอนกลางคืนซะด้วย จุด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 โอเค ออกแล้วทุกคน มาดูนะทุกคน ขึ้นไปแล้วพลุผม เปี้ยง เย็ด พลุสวยมาก สุดยอดว่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลยด้วยว่ะ มายังเหลืออีกอันนึง นี่ยังเหลืออีกยังเหลืออีก โอเค ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย นะครับ อยากให้ผมทำภาค Minecraft vs ชีวิตจริงอีก ก็ผมขอไลค์ประมาณ10พอนะ ผู้ติดตามมีน้อยอยู่ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย